ผู้ที่เข้ามาพบพุทธวจนะ แล้วหลีกออกไปเนี่ย มันไปเข้าข่าย ที่พระเจ้าบอกว่าผู้เห็นอยู่ย่อมไม่เห็นนะอืม เมื่อเข้ามาสู่ธรรมวินัยที่ถูกต้องแล้วนะ กลับถูกสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกเนี่ยชักจูงไปทางอื่นได้ นะ เจอคำสอนผู้เจ้าแท้ๆแล้วนะ ยังไม่เอาเลยก็ ก็เป็นเหตุปัจจัยของเขาแหละนะเหตุปัจจัยเขาสร้างมาแค่นั้นที่ เหมือนบุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวกอะ ผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจม ก็ทำกุศลกรรมนะ ทำกุศลได้แป๊บเดียวแล้วก็จมต่อนะ อ่า วกกลับไปสู่ คำสอนนะที่ แต่งเติมผิดเพี้ยนออกไป แล้วถ้ายิ่งเป็นนักบวชนี่พระเจ้าไม่ไม่อนุญาตให้กลับมาบวชเลยนะ อย่างสุนัขตะอย่างเงี้ย มาบวชแล้วก็ หลีกออกไปจากธรรมวินัยของพระองค์ลาสิกขาไปแล้วแถมยังตำหนิผู้เจ้าอีกนะไปมอง ปริพาชกเดรัจฉีลัทธิอื่นว่าเขาเป็นอรหันต์เป็นผู้หมดกิเลส ไปถามธรรมะเขาถูกเขาด่าตวาดมา ก็ยังไปคิดว่าโอ้เราทำให้พระอรหันต์นั้นไม่พอใจไม่สบายใจนะ ผู้เจ้าหันไปบอกโมฆบุรุษนี่ก็ยังไม่รู้ตัวนะ สุนัขตะ สุนัขตะก็ พูดเหมือนว่าผู้เจ้าว่าไปอิจฉาเขาเหรอนะอิจฉาความเป็นอรหันต์อย่างเงี้ยนะอืมแล้วก็ลาสิกขาไปนะหลีกออกจากธรรมวินัยไปนะผู้เจ้าจะเรียก บุคคลลักษณะนี้นะซึ่งอยู่ในอีกพระสูตรหนึ่งนะว่าเป็นผู้เห็นอยู่ย่อมไม่เห็น ในในในพระสูตรนั้นเนี่ยจะมี การที่ปริพาชกเนี่ยเปรียบเทียบ เขาว่าผู้เจ้าว่าที่ผู้เจ้าบอกว่า เป็นผู้เห็นอยู่เนี่ยเป็นสัพพัญญูเนี่ยคนนั้นนะไม่เห็นหรอก นะไม่รู้อะไรหรอกนะ ที่ประกาศความเป็นผู้เห็นอยู่เนี่ย ผู้เจ้าบอกว่าคำเนี้ยที่ถูกต้องควรใช้แบบนี้แล้วท่านก็ยกตัวอย่างให้นะ แล้วก็ก็ ปริพาชกคนนั้นเมื่อเขาเขาว่าผู้เจ้าอย่างเงี้ยเขาก็อุปมาด้วยนะ เขาอุปมาเหมือน คนที่ยืนบนบนใบมีดโกนเนี่ย นะย่อมไม่เห็นคมมีดโอ้โหเป็นไงล่ะใช่ไหม อ่าฟังดูแล้วโอ้โหวาทะคมคายนะ อ่าก็มักจะมีแบบว่าคำคมๆอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาเยอะแยะนะ ในปัจจุบัน นะเวลา สาวกชอบปรุงแต่งเองก็นั่งคิดคำคมกันต่างๆวลีเด็ดนะออกมาแต่มันก็ไม่ใช่สัจธรรมนะ ถ้าไม่มีผู้เจ้ารองรับ ผู้เจ้าก็เลยบอกว่า ปริพาชกคนนี้ ยกตัวอย่างได้แค่มีดโกนนะอืมนะ เป็นตัวอย่างของปุถุชนนะ